สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูผักตั๊กแตน ก็อยู่ที่ park ไม่ไกลจากบ้าน ก็ขับรถมาจอดแล้ว เดี๋ยววันนี้จะให้ดูว่า park ที่นี่น่ะ ตอนเนี้ยเขามีเก็บค่าธรรมเนียม แต่ว่าค่าธรรมเนียมที่นี่ เเขาจะใช้เป็นซื้อใบ ซื้อบัตร card แบบนี้ มันจะมีอีกแบบหนึ่งแต่อันเนี้ยมันเป็นมันแถมมากับเอ่อ เอ่อ license ที่ใบอนุญาตตกปลาที่ลูกชายเขาซื้อ แล้วก็จะมีตัวนี้มา นี่คือป้ายเอ่อ Discover Pass Require Require เหมือนกับเอ่อ เขา ให้เราแขวนป้าย อนุญาตจอดรถน่ะ ซึ่งเป็นป้ายที่เราพูดเอาไว้แล้วนะ อากาศดีมี วันนี้รถเยอะ เป็นสองฟากข้าง แถบนี้มันจะเขาจะไม่ให้รถผ่าน แล้วก็ส่วนใหญ่มันเป็นทางผ่านที่จะ เดินเข้าไปในเมือง ซึ่งไม่ใช่ ไม่ใช่ คนจะไม่นิยมพาหมามามาอึแถวนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ผักที่เราเก็บไปกินเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัว ว่ามันจะ มีฉี่หมาอึหมา อีกอย่างมันอยู่ในพุ่มหนุนตรงใต้ต้นไม้ใหญ่นะ มันไม่ได้อยู่ริมทางตรงนี้ แล้วก็ เก็บไปกินได้ มันยังพุ่มอยู่ตรงนู้น จริงๆไม่อยากให้ โฟโจมาหรอกเพราะว่า เขาแพ้ต้นหญ้า กลับไปทีไรก็น้ำตาไหลทุกที มา เข้าไปลูก เนี่ยเห็นพุ่มๆอยู่ตรงนี้แหละ เมื่อสมัยก่อน ตอน ดูเพื่อนๆเขา เก็บผักเขาบอกว่ายอดถั่วป่า เราก็คิดว่าเป็นไอตัวนี้ คิดว่าเป็นไอตัวนี้นี่ นี่ <laughs> คิดว่าเป็นไอตัวนี้ เสร็จแล้วมันไม่ใช่ เพราะมันเห็นเป็นฝักถั่วอยู่ นี่ พุ่มของผักตั๊กแตนมันจะเป็นอย่างนี้ เป็นพุ่มแบบนี้ ก็สูง เอ่อ เหนือหัวเข่าอ่ะ เกือบเกือบ เอ่อ เท่าเอวอ่ะ นะ เนี่ยมันจะเป็นรูปร่างมันจะเหมือนกับตั๊กแตนต่อยมวย ยอดขึ้นเยอะเลย วันนี้พามาดูเฉยๆ เราไม่เก็บเพราะว่าที่บ้านยังอยู่ เด็กๆเขาคงไม่กล้ากินอ่ะ เขาไม่รู้จักกินกัน ผักตั๊กแตน ก็จะมีอยู่สองพุ่มเนี่ย ยอดอ่อนๆขึ้นเยอะเลย มีอยู่สองพุ่ม มีตรงนี้อีกพุ่มหนึ่ง เวลาเก็บก็มันจะยอดมันจะอ่อน ก็เก็บหักมันขึ้นมา ยอดมันจะอ่อนมาก แล้วก็กินได้เลยนะ เหมือนคล้ายๆกับผักตำลึงไอ้ผักไอ้กระถิน พูดผิดพูดถูก เห็นไหม อืม แซมขึ้นอยู่ข้างหลังเป็นดง ก็ที่เห็นจะมีสองพุ่มนี้ แล้วก็มีอีกหน่อยนึง ก่อนมาเจอมีอีกหน่อยนึง แต่ว่าไม่เยอะ เนี่ย ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง นิดเดียวตรงนี้ ไม่เยอะ มีสามพุ่ม ทั้งหมดสามพุ่มในที่พาร์คนี้นะ ก็จากที่สำรวจมาก็ไม่เจอแล้ว อ๋อมีตรงนี้อีก ติดติดกันนี่ สงสัยมันก็จะเลื้อยไป สามพุ่มสี่พุ่ม มีสี่พุ่ม นอกนั้นไม่มีละ พาร์คอันนี้ก็ใหญ่มาก ใหญ่รู้สึกจะใหญ่ที่สุดใน ในเบลลิงแฮมล่ะ ในในเขตนี้เนี่ย ทั้งเบลลิงแฮมทั้งเฟิร์นเดลเนี่ย park นี่จะใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็น park ใหญ่สำหรับเอ่อเอาหมามาวิ่งโดยที่ไม่ต้องคล้องสายจูง เดี๋ยวเราวันนี้จะ ไปเดินสักรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้เดิน รู้สึกอึดอัดมากเลย อันนี้ก็เป็นดอกหญ้านะ มันจะมีดอกไม้ที่รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับไอ้ เรียกไม่ถูกก็มันดอกอะไร แต่อันเนี้ยมันคือดอกหญ้า ดอกหญ้าสวยมาก ขึ้นเองตามธรรมชาติ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ เขาจะเขียนไว้ว่า off leash area enter entering ก็คือเป็นจุดที่เราจอดรถตรงนี้ แล้วก็ พาหมา ลงมา ก็จะเป็นทางเป็นลูป คือวนได้ทั้งสองทาง ไปทางนี้ก็ได้ เราก็จะปล่อยหมาเป็นอิสระ เขาจะได้ปลดปล่อยพลังงาน ถ้าไม่งั้นเขาจะเก็บกดอยู่ในบ้าน แล้วก็จะทำให้มีนิสัย ก้าวร้าว ซึ่งโฟโจชอบที่นี่มาก แต่ว่า ต้นหญ้ามันสูง เนี่ยมันมีเป็นดงเป็น เป็นต้นหญ้าแบบเนี้ย แล้วโฟโจจะแพ้ เวลากลับไปถึงบ้านเนี่ยน้ำตาจะ คลอเบ้า มีคนขับรถลงมาเรื่อยๆ ชอบป่าที่ คือเขาจะปลูกป่า เวลามี การขุดดิน ทำทางหรือทำอะไรจะต้องคุ้ยดินอะไรเงี้ย พอเขาทำเสร็จเรียบร้อยเขาปรับดินเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาเมล็ดหญ้าเนี่ย เหมือนเขาผสมน้ำหรือผสมทรายเนี่ยแล้วเขาก็มาพ่น พ่นลงตามพื้นดิน ก็จะเป็นเมล็ดเขียวๆ แล้วเขาก็จะมี เหมือนกับเขตของ city ของเทศบาลบ้านเราก็เรียกเทศบาลนะเนาะ ก็ มาเอาน้ำ มาฉีดน้ำ โฟโจ มาฉีดน้ำ เอ่อ รดน้ำต้นไม้ล่ะ แล้วก็รดต้นหญ้าข้างทาง มันก็ ขึ้น แล้วก็มันปกคลุมไม่มีฝุ่น เรามาดูหมานะ หมาที่นี่เวลาเขาเจอกัน เขาจะเป็นไง ฮัลโหล ฮัลโหล no very friendly yeah
Come on, let's go.
Oh, the big dog scary her.
Oh, come here. Hold on. Come on. Jaya, no.
โฟโจเคยเจอหมาใหญ่โจมตี จู่โจมกระโดดใส่เขาแล้วก็ทำเขาเจ็บ เขาก็เลยค่อนข้างที่จะกลัว Come on girl Come on girl Good girl Good girl Thank you ฝึกหมาได้ดีมากเลย บอกให้รอก็รอเห็นไหม เนี่ยก็คือ ที่ไทยเราอ่ะ อ่ะ พูดแล้วก็เวลาเอาไปเปรียบเทียบเดี๋ยวก็จะโดนคนด่า จริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่า <coughs> ที่เมืองไทยเราเนี่ย หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นกฎมงกฎหมายอะไรเนี่ยออกกฎหมายคุ้มครองสัตว์คุ้มครองหมา แต่ มันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุอ่ะ ก็คือหมาจรจัดมันยังเยอะอยู่ การควบคุมการทำหมัน ก็ยังไม่มี ควบคุมการขยายพันธุ์ของ ของหมาเนี่ยก็ยังไม่มี แล้วก็จะมาออกกฎคุ้มครอง คุ้มครองเวลาหมาไปกัดคนนู้นคนนี้จะยังไงอะไรยังไงเนี่ยมันมันไม่ใช่การ แก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะ การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็คือเราจะต้อง ควบคุม การขยายพันธุ์ของหมาก่อน ก็คือหมา หมาที่มีเจ้าของเนี่ยคุณก็เอาไปจดทะเบียนเลย เอาไปจดทะเบียนเลยฉันเป็นเจ้าของหมาตัวนี้ตัวนี้นะมีป้ายแขวนคอ มาลูกมา หมาชื่ออะไรเจ้าของเบอร์โทรศัพท์อะไร มีที่อยู่เลย ต้องทำเริ่มต้นตรงนั้นก่อนหมาตัวไหนที่ไม่มีเจ้าของ ก็เก็บเอาไปเอาไปไว้สถานที่ที่เขาเอ่อ เลี้ยงหมา แล้วก็ ต้องมีครูฝึก ต้องมีผู้ที่เชี่ยวชาญที่มีความเอ่อ ความรู้ถึงเรื่องการฝึกหมา แม่ไม่ใช่ว่าเลี้ยงแค่ให้อาหารเขาอย่างเดียว ต้องเอาเขามาออกกำลังกายต้องสอนเขา วิธีการ การนั่งการหมอบการรอ คือให้อยู่ในการควบคุม ดูแลฟังคำสั่งเชื่อฟังคำสั่งของคนที่เป็นเจ้าของ แล้วก็ใครอยากจะได้หมาอยากมีหมาไว้ในครอบครองเป็นของตัวเอง ก็ไปทำเรื่องขอรับ ขอรับหมามาอ่า ก็จะต้องมีการกรอกแบบฟอร์มกรอกข้อมูล เก็บเอาไว้ใครรับหมาตัวนี้ไป แล้วก็เวลาไปหาหมอไปฉีดวัคซีนก็จะต้องทำซึ่งคนที่จะเอาหมาไปรับเลี้ยงได้นั้นน่ะ จะต้องมีเงินเหลือพอที่จะดูแลหมา เพราะว่าหมาจะต้องฉีดวัคซีน หมาจะต้องมีการ กินอาหารซึ่งเป็นอาหารของหมาไม่ใช่อาหารของคน แล้วก็เกิดเผื่อหมาไม่สบาย จะต้องพาไปหาหมอซึ่งมันต้องมีค่าใช้จ่าย ทีนี้บ้านเราอะ เลี้ยงหมาเพราะว่าเอาไว้เฝ้าบ้าน ยิ่งหมาดุยิ่งชอบขโมยจะได้ไม่เข้าคนอื่นจะได้ไม่เข้า นั่นก็คือจุดอ่อนพอเวลาหมาไปก้าวร้าวไปกัดคนนู้นคนนี้ขึ้นมาก็ เป็นเรื่องละ ไม่มีเงินค่า รักษาพยาบาลไม่มีเงินค่าชดใช้ค่าเสียหายหรือว่า อะไรต่างๆที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาเรียกร้อง การฝึกหมาเนี่ย ให้อยู่ให้เข้าสังคมเนี่ยมันสำคัญมากเลย คนที่เลี้ยงหมาเนี่ย จะต้องคุมหมาอยู่ จะต้องเอ่อฝึกหมา ให้มีนิสัยที่เข้ากับคนอื่นได้ อยู่ในสังคมได้ ซึ่งโฟโจเนี่ย ครั้งแรกที่รับโฟโจมาเลี้ยงเนี่ย โฟโจจะกัดหมดทุกคนหมายถึงว่าไม่ใช่ว่ากัดแบบเป็นแผลนะ เห่ากระโดดใส่แค่นั้น หมาที่นี่เหมือนกัดไม่เป็นไม่เคยกัด เห่ากระโดดใส่เห่ากระโดดใส่ ซึ่งเราก็กลัว ก็เลยพามาเดินที่ park คือเจ้าของเก่าเนี่ยไม่เคยพาโฟโจมาเดิน อันนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่ ซึ่งเพิ่งจะออกดอกนะ เป็นทิวเลยล่ะ เป็นทิวยาวเหยียด เดี๋ยว มันจะช่วงช่วงรู้สึกจะเป็นช่วงปลาย ปลายฤดูร้อน เขาก็จะแก่ คนก็จะมาเก็บเอาไปทำทำแยม เยอะแยะไปหมดมันเป็นเอ่อ แบล็คเบอร์รี่ป่า เห็นไอ้ดอกเหลืองๆนี่แล้ว นึกถึงป้าก้อย คุณก้อยนะที่อยู่ที่เชียงใหม่ ตอนที่รู้จักกับเขาในเกษตรพอเพียง เขาส่งใส่กล่องเอามาให้ ส่งมาตั้งสองหนนะ ให้เอามาปลูกที่สนามหญ้า ที่หน้าบ้านเราเพื่อป้องกันวัชพืชขึ้น คล้ายๆกันนะอันนี้แต่ไม่แต่ไม่ใช่ ก็คือแค่นึกถึงเขาเฉยๆ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่ แต่ว่ามันมันขึ้นในป่าเขาจะเรียกว่าแซลมอนเบอร์รี่ คล้ายๆกับราสเบอร์รี่ แต่ไม่เหมือนคล้ายกัน ก็เป็นผลไม้ป่าที่กินได้ Virgil, you like it? Okay, okay, let's go, let's go. Okay, go. Kiss, kiss.
Smell butts. Okay.
Good girl. อืมกลิ่นหอมชื่นใจ เป็นกุหลาบป่า ลมพัดนี่กลิ่นโชยเลย หอม กลิ่นหอมเหมือนกุหลาบบ้านเราน่ะ Hi.
Hi. No.
ทางข้างหลังนี่ก็เป็นแม่น้ำ บรรยากาศดีมากเลย ลมโชยเอื่อยๆ คือไม่ถึงกับร้อนมาก แล้วก็ไม่ถึงกับหนาวมาก อากาศกำลังดี อ่าต้นใหญ่นี่เป็น ต้นว่าไอ้ต้น <laughs> เรียกต้นว่าตลอดเลยเขาเรียกว่า ต้นไอ้เชอรี่ Hi. นี่คือต้นเชอร์รี่ ถ้าเป็นเชอร์รี่สวนที่เขา เก็บขายอ่ะเขาจะไม่ปล่อยให้สูงขนาดนี้ ก็คือเอ่อเขาจะตัดกิ่ง ลูกมันยังอ่อนอยู่ ตัดกิ่งให้ต่ำๆก็จะไม่ปล่อยให้สูงเพื่อให้ง่ายต่อ การเก็บ ถ้า จะเก็บของต้นนี้ก็ ต้องไปหาไม้สอย ยาวๆมาจากเมืองไทย <laughs>
Um, he said, he said he was doing it for people for our concern. But um, based on the conversations that I've had with him in the last few days,
ไป เหมือนต้นโพมาก เวลาลมพัดเนี่ย มันต้นโพชัดๆ